สวัสดีค่ะ เรามาแนะนำรถบ้านๆอีกแล้วนะคะทุกท่าน คันนี้เป็น Nissan Navara ค่ะ รถยนต์ปี 2014 เกียร์ 6 สปีดแล้วนะคะ รุ่นนี้ เครื่องเดิมโรงงานค่ะทุกท่าน 2.5 เติม E20 และ LPG นะคะ เชื้อเพลิงใช้ได้ทั้ง 2 ระบบค่ะทุกท่าน ประหยัดมากๆนะคะ ช่วงนี้น้ำมันเบนซินแพงนะคะ ทุกท่านก็มาใช้ LPG กันก่อนได้นะคะ ตอนนี้เนาะ คันนี้พร้อมใช้นะคะ 133,000 บาทค่ะ สภาพดีขับขี่ได้สบายใช้งานกันได้เลยนะคะ เล่มเดิมค่ะพร้อมโอน ภาษีพรบปี 66 รถอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ 133,000 บาทนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ นัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองนะคะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ